อันนี้ บริเวณด้านหน้าปราสาท แล้วก็บริเวณด้านหน้าโบสถ์นะครับ มี
แขมันก็ไม่ได้ตอนคริสต์มาสไง
อืม ไม่ต้องนั่งกินเลย อ่า นะครับตอนนี้เราออกหลังปราสาทมานะครับเดินตามทางลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะเป็นวิวสวยเพราะว่าปราสาทอยู่บนเขานะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ดูพื้นดูพื้น เป็นความสวยงามของบ้านเมืองที่นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ในเขตเมืองใหม่นะครับเราจะไป เขตเมืองเก่านะครับผม โชว์ให้ดูมองไม่เห็น อ่า
เอ๋ตรงนี้เอ๋
อยู่ฝั่งเมืองใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งเมืองเก่านะครับเราไป เดินไกลนิดนึงข้ามสองสะพาน นะครับ เราก็ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ที่นี้ต้องระวังนิดหนึ่งโจรเยอะ นะครับมีแต่โจร ประเทศพวกนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับ โจรเยอะจริงๆอยู่ที่ไหนก็ของหายได้ที่นี่ เดี๋ยวเราจะลงนะครับเราจะข้ามสะพานตรงนี้ นะครับจากเมืองใหม่ข้ามไปเขตเมืองเก่า นะครับพอเราข้ามสะพานกลับไปปุ๊บเราจะไปข้ามสะพานทางนู้น ข้ามแม่น้ำอีกทีไปขึ้นรถนะครับ
ถ่ายไหม ไม่
ก็ลงอย่างนี้แหละนะ บันไดต้องเดินลงไปเรื่อยๆนะครับ เดินยากนิดหนึ่ง ใครใส่ส้นสูงมาแย่แน่ อืม เขาบอกว่าเขาขาย อะไรเนี่ยฮอตไวน์เหรอ ไวน์ร้อนเหรอเนี่ย อ่ามี ภาพเขียนขายตามข้างทางนะครับ มีสแตมป์ขาย ไปดูด้านนอกดีกว่า ดูด้านในมีแต่ทางเดินทางลง นะครับชมวิวด้านนอกแล้วกัน เป็น ทางเดินลงที่ เมื่อยมากๆนะครับธรรมดาลงเราจะไม่ค่อยเมื่อยนะแต่ด้วยการทำจากหินนะครับมันทำให้การลงมันไม่ใช่พื้นราบนะครับเดินแล้วอยู่บนจุดขรุขระตลอดเวลา นะ เมื่อยมากๆทุกคนจะเมื่อยเหมือนกันหมด นะขนาดคุณ พี่ยอดเนี่ย ยัง บอกเจ็บเข่าเลยเพิ่งอายุยี่สิบเองนะเนี่ย ดูหน้าซะก่อน เพิ่งยี่สิบ <laughs> เราเปลี่ยนใจเป็นนั่งแท็กซี่กลับโรงแรมเลยดีไหม <laughs> ไม่ขึ้นแล้วแถมเทอม <laughs> สุดยอด เดี๋ยวเราลงถึงด้านล่างนะครับแล้วเราค่อยมาดูกันต่อไม่ไหวแล้ว เราลงมาจากปราสาท Castle นะครับอ่าอะไร Castle นะ Prague Castle นะครับเราลงมาแล้วอ่าทุกคน
สวยมาก
ทุกคนดูหมดสภาพมากนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่ลงมากับเราสภาพไม่เหลือดีกว่าอย่างนี้นะเราเรียกได้ว่าสภาพไม่เหลือสักคนนะครับ อ่า เดี๋ยวเรา เออเราเปลี่ยนวิธีการ
อันนี้ชื่อรายการอะไร
นะ
อันนี้ชื่อรายการอะไรคะ
รายการ
ตามหาคนไทย
ตามหาคนไทย รายการตามหาคนไทยนะครับคนไทยไหมครับ
ได้สิ คนไทยมีหัวไหม
คนไทยไหมครับ ลงมาแล้วทุกคนหมดแรงเดี๋ยวรอคนลงมายังไม่มาไม่ครบนะครับ